มารีวิวที่นอน Morning Sleep Restech รุ่น Marine Sphere นะคะ อันนี้เป็นไซส์ สามจุดห้า ฟุตเนาะ ตอนขนส่งเนี่ยเขาจะขนส่งมาในรูปแบบสุญญากาศนะคะ ก็สามารถที่จะแกะพลาสติกออกแล้วเนี่ย น้องจะค่อยๆฟูขึ้นมาค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย แล้วรุ่นเนี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็น Pocket Spring ผสม Cool Memory Foam เนาะ ซึ่งมันทำให้เวลานอนเนี่ยเรารู้สึกเย็นสบาย แล้วก็รองรับสรีระได้ดีนะคะ นอนยังไงก็ไม่ปวดหลัง แล้วผิวสัมผัสของที่นอนเนี่ยก็นุ่มสบายมากๆเลยค่ะ อันนี้ชนลองเอาแจกันมาวางนะคะ ลองโดดดึงๆแล้วเนี่ยแจกันไม่ขยับเลยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดมีคนนอนข้างๆอย่างเตียงห้าฟุตหกฟุตเนี่ย คนหนึ่งขยับตัวเนี่ยอีกคนนึงก็ไม่ตื่นแน่นอน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ แล้วประกัน สิบ ปีด้วยนะ
ที่นอนราคาดีๆ คุณภาพดีๆ ต้อง Morning Sleep เลยค่ะ